สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทุ่งนาอีกแล้วครับ ไทยเจริญการช่างครับ นี่ก็เปิดฤดูกาลแล้วเนาะ เกี่ยวข้าว วันนี้ก็นี่ครับ เจ้าน้ำเงินมาขนข้าวครับ 20 ไร่นู่น ยาวถึงนู่นเลยครับ จะเต็มดำหรือเปล่าเนี่ย จะได้กี่อุ้ม อุ้มหนึ่งก็ประมาณ 2 ตันหน่อยๆ แต่ข้าวหนาอยู่นะ ข้าวหนาอยู่นะ ใส่หลังเต่าเลยเนาะ ใส่หลังเต่าเลย ใส่หลังเต่าเลยครับ ก็อย่างรถเราใหญ่อย่างเงี้ย ก็อยากจะใส่ยังไงก็ใส่ได้ครับ สบายสบายเลย เพราะว่าเรายกดำอยู่แล้ว ไปถึงที่ขายก็ยกดำอยู่แล้ว โอ้โห ดูเบาะ เบาะนี่สุดยอดเลยเบาะ ไทยเจริญครับ ข้าวหนานะเนี่ย นี่เราก็มาอยู่กับไทยสิงห์ครับพวก เอาแบบจำๆ เลยครับ เพราะว่าอัดฟางเนาะ อัดฟางด้วย ស្រូវក្រាស់ល្អទៅតា ស្រូវក្រាស់ល្អទៅ นี่ก็อยู่แถวบ้านครับ แถวบ้าน พอดีเมื่อวานก็เสร็จจากงานบุญก็เลยพ่อบอกว่าจะเอารถคันเล็กมาขน พอดีเราไม่มีงานพอดีเลย พอดีเจ้าป๊อกจะไปต่อใบขับขี่ก็เลยมาตรงนี้ครับ พอได้ค่าน้ำมันก่อน พอได้ค่าน้ำมัน รถก็อยู่แถวแถวบ้านนะครับ หลายค่าย ต้องขึ้นเหยียบ ก็การขับแต่ละสไตล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ การขับแต่ละสไตล์ก็ไม่เหมือนกัน บางคนกินข้าง บางคนแบบ แล้วแต่นะ อันนี้ข้าวตั้งนะครับ มีนอนบ้าง เป็นธรรมดาครับ ดินก็กำลังพอดีครับ ดินกำลังพอดี เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวพอดีครับดิน นี่ครับ นี่ก็ได้คุยกับเจ้าของนาแล้วเรียบร้อยครับ จีบแล้วนะครับ ก็จะได้ไถแน่นอนนะครับ ปีนี้ เอ้ย น่าจะเป็นปีหน้านะครับ ปีหน้าได้ไถแน่นอนนะครับ ได้ไถแน่นอน แล้วก็เก็บคันนงเก็บคันนาใหม่เลย คันนาไหนที่ว่าเล็กๆก็ตีเป็นนาเดียวเลย นี่ทีมงานไหนนี่ ฮะ ทีมงานรถเกี่ยว ทีมงานอะไรอ่ะ เอาหาชื่อเจ้าของก่อน เอาทีมงาน ไม่รู้จักทีมงานเจ้าของไง รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน บ้านรถอ่ะ
อยู่เลยสี่แยกไปครับ
เลยสี่แยกอะไร สี่แยกบ้านไพร อ๋อ แยกหนองผือ
มันจะมีรถ
รถ
ไม่ มันจะมีโค้ง
โค้ง แล้วก็จะมีรถ
บ้านทางขวา
อ๋อ บ้านทางขวา ของเจ๊อะไร
เจ๊อ้อมครับ
เจ๊อ้อม อ๋อ นี่นะ ทีมงานเจ๊อ้อมนี่นะ เจ๊อ้อมสุพรรณหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีกี่คัน
มีสองครับ
สอง อีกคันหนึ่งอ่ะ
คันลงอยู่บ้านแถวบ้านหนองผือครับ
อ๋อ เดียวกันเลยไหม ค่ายเดียวกันไหม ค่ายเดียวกัน
อันนั้นวรพจน์ครับ
อ๋อ อันนั้นวรพจน์ อันนี้ไทยเจริญ อันไหนดีกว่ากันน่ะ ไม่รู้ เป็นแค่เด็กรถ อ๋อ คันนั้นคันใหม่เหมือนกันไหม
นั้นซื้อมือสองมาคันใหม่
อ๋อ ซื้อมือสอง อันนี้กี่ปีแล้วนี่คันนี้
ประมาณ 3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว โอ้ ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ 3 ปีแล้วอ่ะ 3 ปียังกิ๊กเลยอ่ะ ไทยเจริญการช่าง ไทยเจริญเฉยๆ แต่แถวบ้านผมเขาจะ ปลาตายปู แต่แถวบ้านผมเขาเวลาเขาจะเกี่ยวอย่างเงี้ยเขาจะกดข้าวให้มันล้มไป เวลานี้มันจะเกี่ยวง่าย รถเกี่ยวจะเกี่ยวง่ายไหมครับ เก็บง่าย เก็บข้าวง่าย วัยรุ่นอยู่เลยครับ เด็กน้อยๆ อยู่เลย อายุน้อยๆ อยู่เลย คนขับรถเกี่ยวเนี่ย คนขับรถเกี่ยวอายุยังน้อยอยู่เลย ไทยเจริญการช่าง หวานเจี๊ยบ ไอคนขับมันเจอกล้องมันเหมือนเกร็งๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ฮะ
ต้องถามพี่คนขับดู จำไม่ได้
โอ้ พวกเองไม่เคยจำอะไรได้เลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บข้าวก่อนครับ โอ้ ดูเบาะอย่างหรูเลย
20 ประมาณ 20
อุ้มหนึ่งอะ
ไม่ถึงหรอก
อุ้มหนึ่งประมาณ 3 ตัน อุ้มหนึ่ง 2 ตัน 3 ตันแล้วแต่ โอ้โห เบาะอย่างหรูเลย ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ